ตลาดควาดินเราเห็นว่าทางหลังของของตลาดควดินจะมีการก่อสร้างตึกเนาะนี่เนาะบรรยากาศผู้คนประชาชนมาสื่อค่าคน้างไล่ราบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์ตสุขุสุขคนตอนนี้บปาเม้นไส์อยู่ที่ นนแถวเขตตลาดเ้าเนาะเมื่อนีกนสิาพาทุกคนมายางรอเบิงรอส้มในเขตตลาดเ้าชอปปิ้งมอลล์กกิาพาทุกคนมาเบิงบรรยากาศอยู่ที่ตลาดควดินทุกคนว่าสิมีบรรยากาศเป็นยังไรเนาะในปัจจุบันนี่กกซิมาจอดรถอยู่เบื้องนี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเ้า เขาเคยจอดรถอยู่ทางนี้จักเถื่อะจะลองเขาไปจอดคน้ายอยู่นอกมนันอีกอะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเสาทุกคนมนันอีก็เป็นมือวันจันทร์เนาะ ก็เป็นตลาดเสาตึกใหม่ซึ่งว่าเปิดดำเนินการมาอยู่ประมาณเจ็ปีนี่แหละนาะทุกคนหลังจากถุบตึกเก่าออกนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่โซนลุมอยู่โซนลุมก็สิเป็นโซน ้ายผ้าค้องเก่าเนาะที่ว่าขจาเจมาอาย้ายมาจากตึกเก่าแต่ก่อนอยู่ตึกเก่า,ขาเขาจะจะขายเครื่องประเภทเนีทททททบรรยากาศทุกคน ผูกคนกับสิร้ายกว่าทุกบอลเนาะเพราะว่าบอลน,นี้กับสิเป็นใจกลางเศรษฐกิจของเวียงจันท์เลยจะมีคิวรถมีหลายยางอยู่นี่สบายดีกันอีกท่นหนึงทุกคนวันนี้บอลแมนไซสิพาทุกคนมาหลอกเบิงใจกลางเศรษฐกิจของเวียงจันท์เนาะตลาดเศ้าแล้วก็สิพาทุกคนไปตลาดกว่าดินทุกคน น้อทุกคนขน้าองในก็มีบรรยากาศอยู่ประมาณมีธนาคาร JDB ขายเกือบ ซึ่งว่าตึกเก่าก็สิเปิดอยู่ประมาณสี่สันเนาะทุกคนจะมีหานคล้ายเครื่องอยู่ประมาณสี่สันและสันบนก็จะเป็นบอนจอรดรถ กิเป็นตึกที่ว่าซื้นการขาที่ว่าคนคางว่าแขบแน่นเนอากระถาดหัดเป็นบอนโซนมันได้เลือนคือจังสีมันจะแขบแขบทั้งลุมก็สชิเป็นสันจี้สันไตดินสันซองก็สิเป็นหานค่ำทุกคน ขายเครื่องประดับชคำห่านเพชรต่างๆเครื่องของมีคาเนาะอยู่สันซองตลาดเ้าทุกคนมาเบิงในโซนทั้งหนาแน่นทุกคนโซนทั้งหนาหา่นกะสิเป็นห่าน้ายคำดังห่านคำพวงซึ่งว่าเป็นห่านคำที่ว่ามีซสือเสียงในหลายคนกะ มาซิมาสือคำยู่บอลน,นี้สุดทองคำเนาะช mm hmm. ่วงนี้ก็อัตราเงินเฟอ้อเล่ากบ mm hmm. เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่เนาะ mm hmm. บรรยากาศผู้คนประชาชนมาสือคำคน้างไลย mm hmm. กระชิคึกค,ค,ค,คืนยู่สันซ้องอยูยุดนี่แต่ละมือทุกคนสำหรับหลายๆายคน มาสื่อค้่มขายค้่แหลกเปลี่ยนคั่มในจุดนี้เนาะค้่ตอนนี้การราคาเส้นเงินกีบกับเสาหาลห้านปลายเนาะ,ะเกิดเหตุเฮร้ายคนกับมาสื่อค้ำม่อเป็นทรัพย์สินที่หมันคง จะเป็นบรรยากาศนาะทุกคนอยู่ที่ตลาดเสาทื่ว่าคนสิร้ายอยู่บนฐานค้ายคำาำอล้่บนอื่นกันหน่อยนี่ก็เป็นโซนใจกลางของตึกตลาดเสาแห่งนี้เนาะ กสิเป็นสันค้ายเครืองอยู่สันไตดินสันหนึ่งสันสองสันสามคือว่าสีสันเนาะที่ว่ามีหานค้ายเครืองทุกคนใกล้นั้นขึ้นไปก็สิเป็นสันจอดรถสำหรับตึกแห่งนี้ก็มีอยู่ประมาณ8สันเดี๋ยวพาทุกคนอย่างเลาะเบิ่งเนาะบรรยากาศในหางละก็สิ ถาทุกคนอยางลงไปที่โซนตลาดคัวดินชมกันยาวๆเนาะกับคลิปนี้ทุกคนสันช่องนี่ก็ผันข้างว่าซินีแต่ห่านค่ำเนะาะลลย เงินพันเียของกเนาะอยู่โซนนี่กะแต่ก่อนเนาะถ้าเป็นตึกเก่าก็สิมีชาวอินเดียที่ว่ามาขายผ้าเนาะขายเครื่องลาย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกับบอคอยเห็นปันไนดเล็กๆน,น้อยๆโซนนี่กับสิเป็นโซนผาไหมเื่องสุดเล่าทุกคนนี่ก็เป็นตลาดเสาสันสองเนาะทุกคนตอนนี้ บาแม่นใส่อ <fundamentals> ย <dragging> ู Jesus, benim, <laughs> ่เ <spooky> ดี ibly, CDU, ๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งอยู่นี่เนาะมาเบิ่งวิวของนครหลวงเวียงจันทน์ในมุมสูงแบบนี้ทุกคนทางหน้าเฮาก็สิเป็นตึกเก่าเนาะตึกนันกะยังบ่เก่าอลีทุกคนก็เป็นตึกที่ว่าสร้างแล้ว ใส่แล้วประมาณสิหปีหนี่แล้วเนาะสำหรับตึกทั้งหนาเนาะนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทีตลาดเส้าทุกคนทั้งหนาเขาก็สิเป็นสถานีรถเม่สถานีขนส่งนครหลวงเวียงจันท์ นาะสิเป็นสถานีที่มีรถเมล์สาธารณะแล้วก็มีรถเมล์ระหว่างประเทศเวียงจันท์น้องค่ายเวียงจันทอุดรทุกคนสําหรับบอลหนะันเนาะที่เราเห็นทั้งนั้นกับสิเป็นหางไงาพักสันเวียงจัน์เซ็นเตอร์ ก็สิเป็นตึกอาคารที่ตั้งอยู่จุดใจกลางเศรษฐกิจของเวียงจันทร์เลยเนาะในเขตนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์อยู่ในเขตเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นี่ก็เป็นมุมสูงทุกคนเดี่ยวห้าสิบบาททุกคนลงไปเบิ่งในเขตนั้นเนาะไปเบิ่งใน แถวตลาดกวัวดินทุกคนเข้ามาเบ่งในมุมนี้เา่าเห็นว่าในเขตนี้ที่ว่าเป็นตึกคนขางว่ามีความเป็นเมืองเนาะอยู่ในโซนนี้ ข้าวเนี่ยมเดี๋ยวสิพาทุกคนยางขามไปปุ่นเนาะ มีกัเป็นทางขึ้นทางตึกดันนอกทุกคนเดี๋ยวฮาสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งตลาดควอดินวาซิมีบรรยากาศเป็นจังไรแหละเนาะอยู่ทางโซนนะเพราะว่าปัจจุบันเข้าเจาะกับปิดปรปับปรุงสำหรับตลาดควอดินฮาสิเ็นว่าทางหลังของของตลาดควอดินจะมีการก่อสร้างตึกเนาะ คือว่ามีการก่อสร้างกันเรื่อยๆแต่ว่าพูดทีว่าเขาขายเครื่องกันยังประทันเต็มเดี๋ยวเฮายางไปเบ่งน้ำกันทุกคนเฮายางลงไปนํำกันทุกคนไปเบ่งโซนตลาดขวดินเนาะว่าปัจจุบันขาเจอมมีการเปลี่ยนแปลงกันเป็นไปแนวใดละเนาะทางด้านนันพุ่นทุกคน